สวัสดีครับผมเจเจเกมเมอร์และวันนี้ก็มา cast เกม KNACK 2 นะครับผม <coughs> Japan Studio สิ่งนี้คือการเหมือนเป็น save icon ได้โปรดอย่าปิดระบบตอนที่มันกำลังขึ้นหน้าจอ KNACK 2 กดปุ่มอันไหนก็ได้ เพราะไม่มีหลายปุ่ม โอเค กดซะ อันนี้อย่างที่บอกนะฮะ พอดีว่าช่วงนี้ โคโรนาหรือโควิดระบาด
This is my world.
PlayStation ก็เลยแจกฟรี
The only
นะฮะ เกมคือมันแจกฟรีนั่นแหละ คือเกมนี้ผมได้มาฟรีเพราะว่า พอโควิดระบาดปุ๊บ มันก็ เลยให้เล่นฟรีนะฮะเฮ้ยมันแจกเกมอ่ะดีนี่ตัวเต็มไหมเนี่ยใช่มันมีมานานแล้วเปิดซับไตเติลแล้วก็ไปต่อ resume
one I've ever known. Looks pretty good, right?
เจ๋งใช่ไหม ล่ะ
That's because I helped save it once.
เพราะว่า
Well,
อะไร
Knack and I saved it.
ว่าแน็กและฉัน ช่ว
Knack is my...
ยไว้ แน็กคือ
Maybe I should start at the beginning.
ฉันว่าฉันควรจะเริ่มตั้งแต่
My name is Lucas,
เริ่มต้นนะฉันชื่อลู คัส
and this is my home.
และนี่คือบ้านของฉัน
A beautiful place, covered in mysterious relics.
พื้นที่สวยงาม เต็มไปด้วยอะไรสัก อย่างไอ้เหี้ย
Most think they're the remnants of a long-lost civilization. They're kind of important, mostly because they power, like, everything.
โอ้ยเหี้ย ดูสำคัญ นะ เหมือน พวก มันมีพลังอะ
A friend of mine, the doctor, spent his whole life studying them, learning their secrets.
เพื่อน ของฉันด็อกเตอร์ ใช้เวลาทั้ง ชีวิตเพื่อศึกษา
And one day, he discovered how to connect them,
และวันหนึ่งเขาได้สร้าง
to bring life,
มันสำเร็จ
to create Knack.
แน็ก
And Knack,
และแน็ก
he can do anything.
เขาทำอะไรก็ได้
Like I said,
อย่างฉันบอก
together we saved the world.
อยู่ด้วยกันเรา ช่วยโลกไว้ได้
And for a long time after, our capital city of New Haven thrived.
แล้วก็นานมาแล้วใน เมือง New Haven แต่ตอนนี้
But now, it's being attacked.
ถูกโจมตีอ้าว
I just can't help but think
ฉันแค่ไม่สามารถช่วยได้เลยไอ้ เหี้ยหน้ามึงกวนตีนมาก
it's all my fault.
นี่ความผิดของฉันเอง
What have I done?
ฉันทำอะไรลงไป มึงไม่ทำอะไรหรอกคือมึงน่ารำคาญเท่านั้นแหละ หลบแล้วโอ้โห เกมนี้มีมานานแล้วนะฮะ
We'll set this right, Lucas. Beginning now.
เริ่มมาตอนนี้เราจะกลับมาเหมือนเดิมฟึบฟึบฟึบ โอเค ถ้าเกิดมันเล่น co-op ได้ Detection Cursor อ๋อเราต้องการจอย2เราเล่นคนเดียวนะฮะ Single Player แล้วกัน Very hard hard normal easy ผมเล่น normal แล้วกัน โอเค โอเค มุมกล้องมันเป็น มุมกล้อง fix นะฮะ กด X กระโดดโอเคเหมือนกูเป็นเด็กหัดเด็กเฮอร์มอยหัดเล่นเกมไอ้เหี้ย ต่อยต่อยต่อยโอเคมา โอ๊ยเชี่ยเจ็บ เจ็บนะไอ้สัตว์เจ็บนะไอ้เหี้ยเจ็บนะ โอ๊ยอะไร เราไม่ต้องไปกดมันฮะคือมันเป็นมุมกล้อง fix โอเพื่อเตะโอเค โอ้ยเชี่ย เตะไอ้เหี้ยเตะเฮ้ยไอ้เหี้ยเตะดีเตะดีวะเตะดีเตะเตะโอเค เกมถ้าเกิดเล่นครอบครัวสนุกนะอ๋อตรง ไอ้เหี้ยเตะเตะไอ้เหี้ย ป้องกันจบการโจมตี R1 โอ้ย เชี่ยแล้วเนี่ยกูทำอะไรเนี่ย ป้องกัน บล็อกโอเค มาเดมาเดมาเด ป้องกัน โอ้ยเหี้ย เหี้ยโอ้ยจะตายจะตาย ต่อยตบแม่ง อุ้ยเหี้ย มาเสียสัตว์ มาเสียสัตว์ มาไอ้เหี้ย ฟึบฟึบ เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยบอสมา ฟึบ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  ต่อยเตะเตะต่อยต่อยเฮ้ยเชี่ยบล็อกบล็อก เฮ้ยเชี่ยบล็อกไม่ทันบล็อกไม่ทัน เฮ้ยเชี่ยบล็อกไม่ทัน สัตว์ โอ้ย เรียบร้อยไอ้เหี้ย มาอีกตัวละ ก็มาดิครับ เฮ้ยมา กูแน็กเว้ย กูป้องกัน เฮ้ย ทำอะไรเนี่ย เชียร์แล้ว มึงอย่าบอกนะ Quick Time Event หรือเปล่าเฮ้ย ชิดเคทำอะไรเนี่ย เล็กเล็กเท่าหำแมว เชี่ย ให้ไปทำไงเนี่ย กด R1 เพื่อกลับมาเป็นตัว ร่างใหญ่เหมือนเดิม เจ๋งเฮ้ยกูกลับเป็นร่างเล็กได้เฮ้เล็ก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 มันหำคนเลย คนไม่ได้บอกว่าคนหำเล็กนะอุ้ยเชี่ยมาละ แพ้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  กดมั่วๆก็ยังชนะได้กูไปแล้ว กูหย่อยแล้วหย่อยแล้วเดี๋ยวผมจะปรับเสียงตามขนาดนะฮะ เอ้ยอุ้ยเชี่ยอุ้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 ย เอ้ยเอ้ย กูมาแล้วเว้ยเนี่ยอุ้ยเชี่ยแล้วอุ้ย มาไอ้สัตว์ บล็อกบล็อก อุ้ยมาแล้วต่อยมั่งต่อยมั่งต่อยมั่งอู้อู้อู้ ไอ้เชี่ยบล็อกบล็อกสัตว์คุยอะไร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 เออ อะไรอ่ะ เหมือนตัวเล็กเหมือนกันนะครับนี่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  เออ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  ทำไมตัวกูชอบขยับเองวะ เอ๊ะเอ๊ะ ฮึบฮึบฮึบกระโดดขึ้นไปฮะแง่ ย่าย่า กูใหญ่ขึ้นแล้วเฮียเออ เอาต่อยคนไอ้เหี้ยต่อยคน กูเป็นคนไม่ดีเว้ย ต่อยแม่งทำลายข้าวของ ไม่ที่ไม่ชอบก็คือมุมกล้อง fix นี่แหละไอ้เหี้ย มุมกล้อง fix ทำไมวะ เล่นยาก เฮ้ยมันมีทางนี้เหมือนกัน เย่เล่นสไลเดอร์แล้วอ๋อเหี้ยบันได กองนี่ gadget สามารถสร้าง gadget ได้ โอเคไปละหนูไปแล้วจ้า ตัวเล็กๆน่ารัก จ่อยแล้วไอ้เหี้ย ขอเช็คก่อน ต่อยแม่งต่อยแม่งกระทืบกระทืบ ตัวเล็กแม่งวิ่งช้านะ ทำไมตัวกูชอบขยับเองวะ ไม่ไปจับมันอะดีละ ไอ้อะไรหลอกขวาไม่ต้องไปจับมันเลยนอกจากว่า ถึงฉากต่อสู้ เฮ้ยเฮ้ยหลบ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 หลัง หลบหลบหลบ หลบหลบ หลบหลบหลบไปต่อไปต่อไปต่อ วิ่ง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 เอ้ยเฮ้ย กูไปแล้ว มึงเห็นกูอะแต่กูไม่เห็นมึงอะ ย่อใหญ่ขึ้น ใหญ่กว่าหำคนแถวนี้อีกไอ้เหี้ย โอ้ยเชี่ยมันเห็นกูแล้ว ทำไมมันมีบันไดเยอะจังวะ เชี่ยละโอ้ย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  ยังไงมันก็เห็นกูอยู่ดีใช่ไหม แต่ก็ซ่อนทำเหี้ยอะไร เฮ้ยมันก็วงกลมได้ด้วย อ๋อต้องจับก็ต้องว่า เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์โอเครู้ละ อ๋อ จะกระโดดสูงโอเค ไอ้เหี้ยกูกระโดดได้มากกว่านั้นอีก โดด อ้าว ฮึบฮึบ ได้แล้วได้อยู่ได้อยู่ โดดไป สไลด์ ห้อยโหนกูเป็นสไปเดอร์แมนนะควาย เชี่ยมา มาดิ มาดิมาดิ มานะครับ เรียบร้อย ไปแล้ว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 อึ๊บ เหี้ยเข้าซอกเด็กไอ้ควาย ปวดหัว อ๋อในกล่องนี้มันจะมีชิ้นส่วนของตัวเราอยู่ ใหญ่ขึ้นตามขนาดเว้ย มาแล้วไอ้เหี้ยย่อ ซาวเนี่ยไม่ทำอะไรไม่มีใช่ไหม ทำลายข้าวของต่อยคนต่อยคน ไอ้ควาย ไม่โดนกู ต่อยแม่ง ใหญ่ขึ้นซิหำใหญ่ขึ้นดิ อะไรมานา อ๋อมานา คิดว่ากูโดดไม่เป็นไอ้สัตว์ มันคิดว่ากูเป็นเด็กเด็กเห่อหมอยหัดเล่นนึไง ไปละ ฮึบ ฮึบ ชึบชึบชึบ นี่ดูสเต็ปซะก่อน ถึงก็ไม่ต้องเหยียบ ไอ้เชี่ยทำลายแม่ง ใหญ่กว่าหำอีก ได้แล้วถึงพื้นแบบ superhero landing อ๋อ เฮ้ย quick time event มา ต่อยผู้หวังผล ใหญ่เหมือนเดิมแล้วรอ ซุปเปอร์ ย่อย่อย่อ มึงคิดว่าใหญ่แล้วมึงจะแน่เหรอไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ กลัวอะไรล่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ๋อมานามาคือเกาะฮะเอ้ยมา ไป อุ้ยเชี่ย มึงไหม้ด้วยเหรอ ของแค่นี้ กด R3 เพื่อหลบ โอเค กูรู้นานละ อะไรอะกดสามเหลี่ยมได้ เฮ้ยไอ้เชี่ยอ้าว เฮ้ยเฮียกูโยนของกลับไปได้ กูขึ้นเลยแล้วกัน ไอ้เหี้ยขึ้นไม่ได้ ไอสัตว์เจ๋งว่ะ เฮ้ยนี่ ไอสัตว์นี่ หยิบของโยนไหมสลับกันมั้ยล่ะเอ้ยแลกละแลกกันแลกกัน มองคุยละไอ้เหี้ย มา อุ้ยนี่หลบหลบ อุ้ยนี่นี่มาต่อยต่อยต่อยวะล่ะอือหือ เฮ้ยเชี่ย โอ้โห ดีให้หลบทัน นี่นี่ อุ้ย เอ้ยต่อยต่อยแม่ง เอ้ยเชี่ยเฮ้ย บอก เชี่ยบอกไม่ทัน หลบทันไอ้เหี้ย หลบตอนนี้แหละไอ้สัตว์นี่ เหี้ยโคตรโหด เก่งเก่งไหมล่ะสัตว์ Relic Energy พลังสีฟ้านี้มันเป็นสามารถเก็บได้จากการฆ่าศัตรูแล้วและเปิด Treasure Chest อ๋อสามารถเพิ่ม Energy ให้กับแน็กได้ อ๋อมันเป็นอ๋อ อย่างนี้นี่เอง Skill line นี่นะ The next pet will open when you learn a basic skill. โหอ๋อสามารถปลดล็อกได้ อ๋อเราต้องการ Relic Energy นะฮะ เฮ้ยคนกำลังเดือดร้อนหมายมันเดือดร้อนไป รถใครเนี่ย อือหือ มันก็วิ่งไปดูม้าตาม้าตาเรือ
I got him.
โอเคกูรู้ละ กระโดดทำไมครั้งนี้มึงกระโดดสูงจังวะ มึง อุ้ยเจ๋งไอ้เหี้ยท่านี้แหละ ไอ้สัตว์กูโคตรชอบเลยท่านี้ <laughs> มา เคาน์เตอร์ดิมา เคาน์เตอร์ มา <laughs> R1 เล็กแม่งเล็กกว่าหำมนุษย์เล็กกว่าหำมาแล้ว กูติด กูติด กูติดทำไมมันชอบ teleport เองวะ เชี่ยโอ๊ย กูบล็อกอย่างนี้ได้ไหม โอ้ยสัตว์อันตรายมาก มา กลับมาร่างเดิมแล้ว สัตว์ทำอะไรกูไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ชอบท่านี้ว่ะ มา อ๋อ แข็งแรง ยิงกว่าซูเปอร์แมน มากูได้แล้ว มึงแม่นจังวะ ฮึบไปแล้ว เอ้ยสี่เหลี่ยม ปล่อย ทำไมอ้าว นี่ก็รันไดโย ได้หนึ่งแล้ว เอาเฮีย R1 เฮ้ยเฮียทำได้ไงวะ R1 มันง่ายเกินวะ ไอสัตว์มาว่ามันง่ายเกินละ เฮ้ยเชี่ยกระโดด ง่ายเกินแล้วกูต้องไปเล่นแบบ hardcore ซะแล้ว เฮ้ยโอ้ ไอ้เชี่ย มันทำได้ไงวะ ขอบคุณมากกูต่อยแม่ง กูน่าจะเป็น มุมกล้อง fix นี่แหละ เฮ้ย render อีกแล้ว เชี่ย เฮียใหญ่ไปเลยกว่าหำกูอีก เฮียตีน 6 เดือนก่อนหน้านี้ มึงเพิ่งมาเล่าเหรอ มันเดอะเมืองสูง The Highland แน็กตัวเล็ก
Is this the place, Lucas?
ๆ นี่ที่นี่ใช่ไหมลูคัส
Yeah, just up ahead.
ใช่ ขับไปข้างหน้า เลย
Sit tight. I'll take her down.
นั่งดีๆนะฉันจะเอาเครื่องลงแล้ว แน็กตกไม่เป็นไรหรอก ตัวมันเป็นเลโก้ เยส อ้าวเหี้ยเปลี่ยนได้ไงวะ อ๋อ
You about ready yet, Knack?
พร้อมยังแน็ก
Any reason why you brought me here for our Sunday hike?
<coughs> มี เหตุผลไหมทำไมถึงต้องพาฉันมาตอน
Yeah,
วันหยุดอย่างเช่นวันอาทิตย์เนี่ย
but if I tell you, it'll ruin the surprise.
ใช่
Well, I wouldn't want that to happen.
โอ้ มันจะไม่เกิดขึ้น เด็ดขาด
Seriously, Knack, kick it into gear.
เอานะแน็ก หยิบเครื่องมือมาด้วย ลืมเครื่องมือเรียบร้อย
I'm just happy I get to spend some time with my favorite nephew.
ฉันก็ดีใจนะที่ เราสามารถ
Don't you mean your only nephew?
ใช้เวลากับไอ้นี่ใช้เวลากับเพื่อนบ้าน
That too.
Come on, Knack.
มาแน็กมา
It's about time.
ถึงเวลาแล้ว
Let's get this day started.
เริ่มวัน ใหม่กันเถอะ
Fresh air and exercise. What could be better?
Chapter 2
Should be fun.
กูไม่มีระบบเซฟเหรอ เฮ้ยเหี้ยมานาเต็มเลย โอเค จบ part นี้ดีกว่านะฮะ ก็อยากเล่นกลับมาเล่นอยู่หรอกนะ แต่เดี๋ยวผมค่อยลง part ต่อไป โอเค สวัสดีครับผม